ยิ่งใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อเสือหลวงพ่อขำทีปะกโรณ วัดสหกรณ์โฆสิตารามตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร กำหนดงาน 13-17 มีนาคม พุทธศักราช 2567 รวมงาน 5 วัน 5 คืน มหรสพสมโภชลิเกภาพยนตร์ดนตรีชมฟรีตลอดงาน ภายในงานทางวัดได้จัดให้มีลานบุญลานกุศลขอเชิญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนมัสการกราบขอพรหลวงพ่อเสือหลวงพ่อขำทีปะกโรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทุกค่ำคืนชมคอนเสิร์ตจากศิลปินดังมากมาย 13 มีนาคมพบศิลปินไผ่พงศธร
เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้งพี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกักขัง
14 มีนาคมชมคอนเสิร์ตจากศิลปินตรีชัยนรงค์
ขอโอกาสแค่สิทธิ์ดูแล บ่แค่ว่าสิได้คืนเท่าใด อาจบ่ดีเท่าเขาหรือใคร
ปะทะแนนซี่ท็อปไลน์
แม่มาแค่นี้ ดูเซ็กซี่พอไหม หากแม้และยังไม่พอใจ มาดูใกล้ๆได้เลย
15 มีนาคมพบศิลปินสาวแพรวพราว
อยากสิฮูที่น้องหักอยู่ เป็นผัวผู้ใด เป็นผัวผู้ใด
และ 16 มีนาคมงานในภาคกลางวันเวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปฟังเทศปุจฉาวิสัชนา2ธรรมาส และงานในภาคกลางคืนชมคอนเสิร์ตศิลปินลูกทุ่งสาวเปาวลีพรพิมล
ให้ฉันงามดังนางบุษบาดวงตาสุขใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพึงคิดถึงแต่เพียงหน้าฉันเข้าอยู่ในคอก
17 มีนาคมคืนสุดท้ายของงานสนุกสนานบันเทิงกับทีมงานบอลเชิญยิ้มโจ๊กเกอร์แฟมิลี่และวง3บาท50
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา
เปิดจองร้านขาวันที่ 5 มีนาคม 2567 ติดต่อคุณสมหมายโทร 081-299-7003 อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบาย 13-17 มีนาคม พุทธศักราช 2567 รวมงาน 5 วัน 5 คืน ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทอง นมัสการกราบขอพรหลวงพ่อเสือ หลวงพ่อขำ ทีปะกโร ณ วัดสหกรณ์โฆสิตาราม ตำบลโคกขาม อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร
แม่ให้มาแค่นี้ ดูเซ็กซี่หรือเปล่าแต่ยังไม่มีใครเอา หัวใจเราไปลองคบหา มีก็แค่จ้องแค่มอง มีก็แค่ลองตั้งท่า เลยยังไม่มีใคร